สวัสดีครับช่วงนี้ชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2554 ครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตอัครมหาราชาอัครศิลปิน วันนี้เวลา 20:40 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารชาเลนเจอร์ อิมแพคเมืองทองธานี ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตอัครมหาราชาอัครศิลปินซึ่งเป็นมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติที่กองทัพไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 อันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเผยแพร่พระปรีชาสามารถด้านการดนตรี โดยได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาบรรเลงรวมถึงบทเพลงคลาสสิกยอดนิยมบรรเลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตรากองทัพไทย ท่านนี้ได้เชิญเรือตรีสันติลุนเพ นักร้องเพลงปลุกใจซึ่งมีชื่อเสียงมากในบทเพลงความฝันอันสูงสุดมาร่วมขับร้องด้วย โดยการแสดงแบ่งเป็น 4 ชุด ชุดที่ 1 คือคีตกวีร่วมแซ่ซ้องสรรเสริญ เป็นการบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงคลาสสิกยอดนิยม ชุดที่ 2 เพลงแสนเพลิงแฝงปรัชญาพาผ่องใส เป็นการขับร้องเดี่ยวในบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่ไพเราะหวานและแฝงไปด้วยปรัชญาในการดำเนินชีวิต ชุดที่ 3 สร้างสำนึกให้ตระหนักรักผืนดิน เป็นการขับร้องเพลงหมู่และประสานเสียงบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการรักชาติ และชุดที่ 4 ขอเทิดไท้พระมิ่งขวัญปวงประชาเป็นการขับร้องประสานเสียงในบทเพลงเฉลิมพระเกียรติคอนเสิร์ตครั้งนี้นับเป็นการแสดงวงดนตรีขนาดใหญ่และเป็นครั้งแรกที่ใช้เครื่องดนตรีถึง 184 ชิ้นมีนักร้องประสานเสียงของกองทัพไทยถึง 60 คน